감독 에드리언 크럼버그
ว่าแต่ก่อนนั้นลิซ่านี่ถือว่าอยู่ยากในเกาหลีใต้ ตั้งแต่เด็กที่ไปเป็น trainee แล้วนะคะชิลิสก็สู้มาทุกอย่างจริงๆ ดราม่าซีนวันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกละค่ะ ของผู้หญิงที่เก่งจนสามารถลบดราม่าในชีวิตตัวเองได้ นั่นก็คือก้าวเข้าไปสู่การยอมรับของทางเกาหลีใต้นะคะ แอดมินก็ไปดูน้องลิสเดินพรมแดงมาของงานปูซานที่ผ่านมาแล้วบอกเลยว่าประทับใจ เหมือนเป็นตัวแทนสาวไทยที่แบบสวยที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะทำให้พวกเรารู้สึกสวยตามไปด้วยจริงๆเพราะเป็นสาวไทยนะคราวนี้ค่ะคลิปของนิวเซนเขาก็แยกออกมาเป็นคลิปของลิซ่าตอนเดินพรมแดงเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์อย่างถล่มทลาย วันนี้เลยขอเลือกคอมเมนต์ของชาวเกาหลีมาอ่านให้ฟังละกันนะคะว่าลิซ่าสามารถลบดราม่าของตัวเองได้แบบไม่เหลือร่องรอยจริงๆค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่ารอยยิ้มที่ทำให้ใครเห็นก็รู้สึกดีลิซ่าน่ารักจริงๆ ขอย้ำอีกครั้งทั้งหมดนี้แปลมาจากคอมเมนต์ของเกาหลีใต้นะคะ อีกคนบอกว่าว้าวเธอสวยจังเลย คนนี้บอกว่าลิซ่าคุณทั้งสง่างามและสวยมากๆเลย ฉันพร้อมจะ support คุณเสมอสู้ๆนะ อีกคนนึงบอกว่านี่เรียกว่าตุ๊กตาที่มีชีวิตอย่างแน่นอน ส่วนคนนี้บอกว่าจริงๆ แล้วสมาชิก blackpink มีกี่ร่างกันนะ ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นลิซ่าที่งาน Emmy Awards เมื่อไม่กี่วันก่อน แต่เธอไปปูซานเมื่อไหร่กัน แล้วทำไมเธอถึงสวยขึ้นเรื่อยๆ คนนี้บอกว่าว้าวลิซ่าเมื่อไหร่จะไปปูซานอีกส่วนใหญ่ก็ชมในความสวยแล้วก็ความน่ารักของน้องนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการบอกว่าลิซ่าคือบาร์บี้ที่แท้จริง แล้วก็ในภาพรวมของการเดินพรมแดงของผู้หญิงทั้งหมดก็มีคนบอกว่าฉันรู้สึกว่าลิซ่าสวยที่สุดบนพรมแดงในวันนี้นะคะอันนี้เป็นเกาหลีอีกหนึ่งคนที่บอกว่าลิซ่าไปช่วยงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน
โอ้โห
เรื่องนี้เป็นประเด็นระดับโลกไปแล้ว เทศกาลควรจะขอบคุณเธอให้มากๆ เยี่ยมมากลิซ่า แอดมินบอกเลยนะคะว่าการไปงานครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการช่วยโปรโมทเกาหลีใต้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว เพราะว่างานนี้เนี่ยรัฐบาลเขาให้งบในการจัด แล้วก็จริงจังมากที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นสื่อบันเทิงระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลกด้วยนะคะ ชาวเกาหลีอีกคนหนึ่งบอกว่าทำไมลิซ่าสวยขนาดนี้ เธอน่ารักที่สุดในโลก โอ้โห หลงสาวไทยให้อย่างจังแล้วล่ะค่ะ คนนี้บอกว่าเธอสวยอย่างแท้จริง เธอ perfect อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องพยายาม ฉันได้เห็นรูปแล้ว ฉันนึกว่า AI generate แหมก็เล่นสวยเกินจริงสักขนาดนี้นะคะสำหรับลิซ่า แล้วก็คนเกาหลีนี่คือจะชื่นชอบมากสำหรับลุคน่ารักเรียบร้อยแบบนี้ ดูเหมือนจะชอบมากกว่าลุคเซ็กซี่ด้วย ซึ่งลิซ่าก็ทำการบ้านไปดีมากๆว่า ถ้ามาลุคบาร์บี้บาใจแบบนี้ รับรองได้ใจพ่อแม่เกาหลีอย่างแน่นอนนะคะ คนนี้บอกว่าทำไมลิซ่าเป็นคนที่ยิ้มสวยขนาดนี้ แอดก็จะเพิ่มเติมให้โลกให้ได้รู้ว่า นี่คือยิ้มสยามนะคะทุกคน ส่วนคนนี้บอกว่า actress ลาลิสาคือตอนนี้น้องไม่ได้เป็นนักร้องแล้วนะคะ แต่ว่ากลายเป็นบทบาทนักแสดงไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็มีตะโกนเรียกลิซ่าลิซ่ากันใหญ่เลย ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าตอนเดินพรมเนี่ยแอดไปส่องมาแล้ว เสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดนี่คือตกเป็นของลิซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าดูจากบรรยากาศการเดินพรมเนี่ย คือคุณใหม่ดาวิกาเดินก่อนเนาะ แล้วก็จะมีเว้นด้วยนักแสดงท่านอื่น แล้วก็มาถึงลิซ่านั่นเองนะคะ ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะงานเอมมี่นี่ก็คือสวยสะพรั่งไปแล้วรอบนึง นี่ยังมาฮอตสุดๆทำให้ทุกคนเนี่ย stun ได้นะคะ ต้องหยุดมองก็งานล่าสุดที่ปูซานอีกแล้ว คนนี้ชื่นชมไปยังพี่แนนนิสซึ่งเป็น costume ที่ดูแลลิซ่า ซึ่งบอกทุกคนก่อนว่าคุณแนนนิสเนี่ยเป็นคนไทยแท้1,000,000%เลยนะคะ เรียกว่าเป็นสาวไทยที่เก่งแล้วก็ประกบทำงานคู่กันมาโดยตลอด เป็นมือขวาที่น้องลิซ่าไว้วางใจมาก คือคนนี้เขาชมว่าสไตลิสต์ของลิซ่าเนี่ย Amazing มาก ๆ เลยทำให้ outfit ของเธอเนี่ยดู match ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย นี่เป็นการทำงานที่ถูกต้องที่สุด love it นะคะบอกอย่างนี้เลย แล้วก็บอกว่าฉันจะจำชุดนี้ไว้จนวันตายหรือว่าชุดนี้นี่สวยมากจริงๆ แอดว่างานนี้มันก็อยู่ที่ไม้แขวนในการ present ด้วยนะคะทุกคน ชาวเกาหลีคนนี้มาบอกว่าโอลิซ่าฉันขอเห็นคุณใน K-drama สักเรื่องเถอะ ได้โปรดนะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเดินพรมขนาดนี้ทำให้เทศกาลหนังเขาฮือฮาขนาดนี้ ต้องยกซีรีส์ให้สักเรื่องสองเรื่องเป็นการประเดิมของผลงานของเกาหลีใต้แล้วล่ะค่ะ ขอเป็นแบบแนวรักใสๆนะทุกคนแบบ ตัวนางเอกเป็นแดนเซอร์หรือเป็นนักร้องก็ได้อย่างนี้แอดมินรู้สึกว่าเข้ากับน้องมาก ซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะว่า ชาวเกาหลีส่วนหนึ่งเนี่ยก็ประทับใจในตัวน้องลิซ่ามาก เพราะว่าหมั่นเพียรในการเข้าใจ culture ของเขา รู้หมดภาษาวัฒนธรรมต้องทำยังไง จนตอนนี้เนี่ยคือสำเนียงเนี่ยจนคนเกาหลีใต้เขายอมรับนับถือแล้วว่าเหมือนเจ้าของภาษาเป๊ะเลยนะคะ ซึ่งระหว่างเดินพรมแดงเนี่ยน้องก็ขอบคุณสื่อแล้วก็คนรอบๆ แล้วก็พูดเนี่ยอ่านปากออกเลยว่า 감사합니다 อย่างนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศนี่น่ารักชื่นมื่นมาก แล้วพอพี่ช่างภาพพี่สื่อมวลชนเนี่ยสื่อสารอะไรน้องก็ get เพราะเป็นภาษาเกาหลีใต้แบบนี้ ก็ย่อมจะได้ใจเขาเป็นธรรมดานะคะทุกคนอ่ะใครชื่นชอบเรื่องราวของน้องลิซ่าหรือว่าเรื่องราวของเคป๊อปคนอื่นๆ อย่าลืมว่าดราม่าซีนจะนำเสนอทั้งดราม่าในไทยและเกาหลีใต้ด้วย สามารถบอกมาได้ว่าอยากดูเรื่องราวของใครประวัติใคร น้องแบมแบมไหมหรือใครคนอื่น คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวแอดมาทำให้ดูกัน ฝากกดติดตามไว้ด้วย วันนี้ไปละค่ะ บาย